อืม
วันนี้จะผัดไก่ใส่ขิงจ้า กระเทียมหอมแล้วใส่ไก่เลยจ้า ไก่เราสุกแล้ว ปรุงเครื่องเลยจ้า น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว รสดี น้ำตาล ตามด้วยขิงเลยจ้า ขิงล้างน้ำเสร็จแล้วเนาะ ขิง ตามด้วยเห็ดกับหอมหัวใหญ่จ้า ฝาเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า ผัดขิงเรา ผัดไก่ใส่ขิงจ้า ผัดไก่ใส่ขิงจ้า วันนี้ ช่ำๆ